สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำค่ะ วันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ดิฉันอนุภาสิริรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีตลาดนะคะ ปิดอยู่ที่ระดับ 1,136.76 จุด เพิ่มขึ้น 0.33 จุด หรือคิดเป็น 0.03% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 14,327.35 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์วันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท VGI จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น VGI ค่ะ วันนี้ VGI นะคะก็มีราคาหุ้นที่ย่อตัวลง ขณะที่วันนี้ก็มีบทวิเคราะห์จากหลายโบรกเกอร์ค่ะ ที่พูดถึงหุ้น VGI ค่ะ อาทิเช่น บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะ ออกบทวิเคราะห์เปิดเผยว่า ปี 2569 VGI ตั้งเป้ารายได้ เติบโต 15-25% เป็น 6-6.5 พันล้านบาท ค่ากลาง 6.25 พันล้านบาท โดยการโตมาจาก 1 บริการด้านดิจิทัลที่ 2.19 พันล้านบาท จากปีก่อน 1.65 พันล้านบาท จาก R-Cash Digital Loan ที่จะปล่อยกู้เพิ่มอีก 1 เท่าตัวเป็น 2,000 ล้านบาท R-Care ขายประกันโต 10% และ R-Card ค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นตาม Transaction 2. ขายสินค้าที่ 1.56 พันล้านบาท จากปีก่อน 1.16 พันล้านบาท จากการเพิ่มสาขาของร้าน Turtle อีก 10 สาขา จากปีก่อน 27 สาขา โดยเริ่มมีสาขาไม่ได้อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า และแฟนสลิงที่คาดจะเริ่มรุกมากขึ้น หลังการปรับกลยุทธ์ และ 3 สื่อโฆษณาที่ 2.5 พันล้านบาท จาก 2.41 พันล้านบาท แม้คาดยูเรทจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 55% จากปีก่อน 52% แต่ Media Capacity ลดลงจาก 4.6 พันล้านบาท เป็น 4 พันล้านบาท ไตรมาส 1 ปี 2569 แม้ยังไม่ได้ให้แผน B เข้ามาเป็นตัวแทนขายและบริหารสื่อโฆษณา 1 พฤษภาคม 68 แต่แนวโน้ม backlog บนสื่อ BTS มาค่อนข้างดี ส่วนแผน B ที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนขายให้ VGI คาดรายได้จะดีขึ้นจากแพ็กเกจใหม่ ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการและ cover ค่าบริหารเฉลี่ย 3-5% ของรายได้ที่ให้กับแผน B ได้ เงินสดเทียบเท่าเงินสดในมือสูง 2.15 หมื่นล้านบาท และเดินหน้าซื้อหุ้น PP ของแพลน B VGI มีเงินสดหรือเทียบเท่าเงินสดที่ 2.15 หมื่นล้านบาท จากการเพิ่มทุน บวกขาย Rocktech ยังรอความชัดเจนในโครงการ Virtual Bank และ Entertainment Complex หากไม่ได้2โครงการจะมองหาโครงการใหม่ที่มีศักยภาพ แต่การลงทุนใหม่ต้องขออนุมัติผู้ถือหุ้น ตอนนี้เงินทุนที่มาลงทุนในตราสารทางการเงินชั่วคราว ส่วนแผนการซื้อหุ้น PP ของ Plan B ยังเป็นไปตามแผน คาดจะเสร็จกรกฎาคมนี้ จะทำให้การถือหุ้นเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 21% จาก 19.5% เปลี่ยนสถานะเป็นบริษัทร่วม ด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็ได้ออกบทวิเคราะห์เปิดเผยค่ะว่าการปรับโครงสร้างและกลยุทธ์ของ VGI บริษัทจะดำเนินการเพิ่มทุนกว่า 1.3 หมื่นล้านบาท และการขายหุ้นทั้งหมดใน Rocktech ได้อีก 2.2 พันล้านบาท รวมเพิ่มทุนกว่า 15,500 ล้านบาท แม้แผนลงทุนใน Virtual Bank จะยังไม่ชัดเจน บริษัทจึงบริหารเงินสดผ่านกลยุทธ์และกระจาย Maturity เพื่อรองรับโอกาสใหม่ รวมถึงอาจการลงทุนในโครงการ Entertainment Complex หากมีความชัดเจน ส่วนการร่วมมือกับ Plan B ในการบริหารการขายสื่อโฆษณา จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุน และเปิดแพ็กเกจโฆษณาใหม่ คาดว่าจะเห็นผลได้ในระยะยาว ธุรกิจแฟนสลิงมีการปรับลด SKU จาก 3,000 เหลือ 300 ทำให้ยอดขายลดลง แต่กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นในเชิงมูลค่า และใกล้กลับมามีกำไรหลังขาดทุนกว่า 200 ล้านบาทในปีก่อน ด้านธุรกิจ Rabbit Cash ซึ่งเป็น Digital Lending ที่จะเติบโตจากพอร์ตสินเชื่อ 1,000 ล้านบาทเป็น 2,000 ล้านบาทในปีนี้ ขณะที่ Rabbit Care โตระดับกลางประมาณ 10% ส่วนกลุ่มธุรกิจ Out of Home ที่ยังคงเป็น Cash Cow จะให้แพน B ช่วยบริหาร บริษัทคงแผนซื้อหุ้นเพิ่มทุน PP ของแพน B ที่ราคา 7 บาทต่อหุ้น แม้ราคาตลาดต่ำกว่ามาก โดยระบุว่าเป็นไปตามที่ผู้ถือหุ้นอนุมัติ และไม่มีแผนเจรจาต่อรองเพิ่มเติมในตอนนี้ และหลังจากซื้อหุ้นเพิ่มทุน VGI จะถือหุ้นแพลน B เพิ่มเป็น 21% แนวโน้มไตรมาส 1/2025 ถึง 2026 คาดอัตราการใช้สื่อโฆษณาดีขึ้นจาก backlog ที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า Q on Q บล.ทิสโก้คาดผลประกอบการปี 2025/2026 ถึงปี 2026/2027 เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว คาดกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 3% และ 7% ตามลำดับ จากรายได้จากสื่อโฆษณาที่มีอัตราการใช้สื่อที่ ถึง 55% จากปี 2024/2025 อยู่ที่ 52% คาดรายได้ธุรกิจ Digital Service เพิ่มขึ้นปีละ 7% ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาจากกลุ่ม Rabbit Group จาก R-Cash R-Care และรายได้ธุรกิจขายสินค้าคาดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยปีละ 5% สะท้อนสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แฟนสลิงเน้นขายสินค้าแบรนด์ตนเองเพิ่มขึ้นและการขยายสาขา Super Turtle โดยบล.ทิสโก้คาดบริษัทมีรายได้จากดอกเบี้ยหลังการเพิ่มทุน คาดเบื้องต้นที่300ล้านบาทต่อปี คาดอัตรามาร์จิ้นเพิ่มขึ้นตามอัตราการใช้สื่อโฆษณาเพิ่มขึ้น และการเน้นขายสินค้าแบรนด์ตนเองเพิ่มขึ้นซึ่งมีอัตรามาร์จิ้นที่ดีกว่า ส่วน SG&A ลดลงจากการลดค่าใช้จ่ายการตลาดและการบริหารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นบล.ทิสโก้คงคำแนะนำขายค่ะ โดยมองว่ายังมีความไม่ชัดเจนจากการเพิ่มทุนเพื่อลงทุนในโครงการใหญ่ คือ Entertainment Complex ซึ่งต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงจุดคุ้มทุน มูลค่าปัจจัยพื้นฐาน ประเมินที่ 2.20 บาท อ้างอิงวิธี Sum of the Parts ซึ่งได้รวมผลกระทบจาก Dilution Effect จากการเพิ่มทุน PP และการใช้สิทธิ์ Warrant ที่จะหมดอายุ 3 กันยายน 2025 และราคาใช้สิทธิ์ที่ 1.5 บาท ทำให้มีโอกาสเกิดการใช้สิทธิ์สูง ปิดท้ายกันที่บริษัทหลักทรัพย์บล. Liberator ค่ะ ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ว่าแม้แนวโน้มกำไร VGI จะเริ่มกลับมาสม่ำเสมอ และมี Upside Risk จากโครงการรถไฟฟ้า 20 บาท แต่ทว่า VGI ว4จำนวน 1.1 พันล้านหุ้น ราคาแปลงอยู่ที่ 1.4932 บาทต่อหุ้น กำลังจะเข้ามาสร้าง EPS Dilution อีก 5% ในเดือนกันยายนนี้ ขณะที่การถือเงินสด 20,000 ล้านบาทเพื่อรอลงทุนใหญ่ ดูจะเป็นหลักประกันของความมั่นคง แต่มันก็มีค่าเสียโอกาสสูงแอบซ่อนอยู่ พอได้ผลตอบแทนราว 1.2% เท่านั้น ประเมินมูลค่าธุรกิจในมืออิง PE ปี 25 ที่ 18 เท่า กับแพลน B และรวมเงินสดในมือ 1.02 บาทต่อหุ้น ได้ราคาเหมาะสม 1.54 บาทต่อหุ้น รวม Dilution ของ VGI ว4และเริ่มให้คำแนะนำถือค่ะ กลยุทธ์ Wait and See ทั้งนี้ในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ หุ้น VGI ก็ปิดภาคเช้าที่ระดับ 1.95 บาทค่ะ ลดลง 11 สตางค์หรือว่าคิดเป็น 5.34% มูลค่าการซื้อขาย 146.93 ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok และรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ